สวัสดีค่ะลูกค้า สวัสดีช่วงบ่ายๆของวันที่ 7 กันยายน 2564 ค่ะ วันนี้แม่ค้าจะมาอัปเดตรถไถหน้าร้านค่ะ ว่ามีคันไหนที่ ยังไม่ติดจองค่ะ แล้วคันไหนที่จะเข้ามาใหม่นะคะ เดี๋ยวมาดูชมคันแรกกันเลยค่ะ คันนี้เป็น รุ่นยันมาค่ะ ยันมา EF 393T ปี 58 ยังอยู่นะคะ ลูกค้า ยันมาคันนี้ยังอยู่ค่ะ เล่มเอกสารครบเลย เป็นรถจดทะเบียนปี 58 มาพร้อมอุปกรณ์ 2 ชิ้น ใบมีดด้านหน้าผานพวน CMT ค่ะ พวน CMT สวยๆเลย คันนี้ยางสวยสีเส้นเลยค่ะ ยางสวยสีเส้นเลย สีเดิมทั้งคันค่ะ
ลวนลามแฟนกูกลางวันแสกๆนะ ยังอยู่ก็ได้
คันนี้สวยมากค่ะ เป็นรถปี 58 ค่ะลูกค้า เป็นรถที่ประมูลมาค่ะ สวยมากและเอกสารครบเลย ใช้งานมาแล้ว 2,400 ชั่วโมงค่ะ คันนี้ 2,400 ชั่วโมง คันนี้แม่ค้าเปิดราคาขายอยู่ที่ 289,000 บาทค่ะ ยันมา5ปี 58 คันนี้ 289,000 บาทค่ะ พร้อมอุปกรณ์ 2 ชิ้นสวยๆค่ะ คันที่ 2 ค่ะ คันที่ 2 เป็นรุ่นยันมา EF 353T คันนี้เป็นรถจดทะเบียนปี 54 ค่ะ มาพร้อมอุปกรณ์ 2 ชิ้น ใบมีดด้านหน้าผานพวนค่ะ ยันมาคันนี้ก็สวยนะคะ ลูกค้า คันนี้เล่มเอกสารครบค่ะ แต่ว่าอาจจะโอนไม่ได้ เพราะว่าเจ้าของเดิมเพิ่งเสียประมาณเดือนที่แล้วค่ะ เล่มเอกสารครบ แต่ว่าโอนไม่ได้ค่ะ คันนี้เล่มเอกสารครบเลย แต่ว่าลูกค้าที่ซื้อไปอาจจะโอนไม่ได้ เพราะว่า เจ้าของเดิมเพิ่งเสียค่ะ คันนี้เป็นรถจดทะเบียนปี 54 มาพร้อมอุปกรณ์ 2 ชิ้นค่ะ แม่ค้าเปิดราคาขายอยู่ที่ 179,000 บาทค่ะ ลูกค้า 179,000 บาทค่ะ พร้อมเก็บงานให้ทุกคันค่ะ ราคานี้พร้อมเก็บงานให้เลย ทางร้านเปลี่ยนน้ำมันเครื่องบกกองเช็ดจุกรั่วซึมให้ค่ะ เช็ค
ผมเป็นคนที่รัก
ระบบไฟให้ด้วย
ไม่รู้ยากไม่มุดกับใครใครจะถามก็ตาม
ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหายันมาอยู่ค่ะ แวะที่ร้านเลย มีทั้ง 35 แรงแล้วก็ 39 แรงม้าค่ะ คันนี้เครื่องเกียร์ปั๊มดีค่ะลูกค้า แม่ค้าได้รถบ้านเดิมมา สวยค่ะ ท่านใดหายันมา 35 แรงม้าอยู่ ต้องแวะที่ร้านเลยค่ะ คันนี้เลย เปิดราคาขายที่ 179,000 บาทค่ะ ยันมาคันที่ 3 ค่ะ คันที่ 3 เป็นยันมา EF 393T ยันมาคันนี้เป็นรถจดทะเบียนปี 55 ค่ะ มาพร้อมอุปกรณ์ 2 ชิ้น ใบมีดด้านหน้าแล้วก็ผานพวน LCS ค่ะ
คนที่ยาหากินข้าวดีกว่าไม่ได้
คันนี้แม่ค้าเปิดราคาขายอยู่ที่ 280,000 บาทค่ะ 280,000 บาท เล่มเอกสารครบค่ะ
โยมเล่าสรุปว่าวิธีของ
คันนี้ใช้งานมาแล้ว 3,000 กว่าชั่วโมงค่ะ คันนี้
น้ำดีน้ำใสสะอาด เข้ามาชำระน้ำเสียบางทีแทนภายหลัง วันไหนที่โยมก้าวสู่ความเป็นพระ ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ขอโยม
คันที่ 4 ค่ะ คันที่ 4 เป็นรุ่น Kubota L3608 ค่ะลูกค้า L3608 คันนี้ยังอยู่นะคะ เป็นรถจดทะเบียนปี 53 ค่ะ มาพร้อมอุปกรณ์ 2 ชิ้น ใบมีดด้านหน้าผานพวน 22x5 ค่ะ
ญาติโยมทุกคนด้วย
นี่ค่ะ 22x5 ใบค่ะ ฝนตกค่ะลูกค้า ฝนตกเพิ่งหยุดค่ะ พายุเข้าขอนแก่นประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้ว คันนี้เป็นรถจดทะเบียนปี 53 อุปกรณ์ 2 ชิ้นแม่ค้าเปิดราคาขายอยู่ที่ 269,000 บาทค่ะลูกค้า 269,000 บาทค่ะ เล่มเอกสารครบเลย ทางร้านส่งฟรีภายใน 200 กิโลเมตรแรกค่ะ คันนี้ก็เป็น 36 แรงม้าค่ะ ปี 53 เล่มเอกสารครบ 269,000 บาทเท่านั้นค่ะ พร้อมเก็บงานให้ด้วยค่ะ
เด็กๆทั้งหลายเห็นก็เกิดความเข็ดขยาดจากใจ
คันนี้เก็บงานยังไม่เสร็จค่ะก็จะเช็ค ซีลสีล้อแล้วก็ซีลเดหมูระบบไฟเปลี่ยนน้ำมันเครื่องหมอกกองให้ใหม่ค่ะ
ก็เลยยกถือหลวงพ่อเป็นที่พึ่ง หลังจากพระเกียรไปถึงกุฏิ ที่แต่ก่อนนอนจะมีคนสะกดรอยตามแบบอยู่ห่างๆเพื่อแฝงฤทธิ์เล่นงาน
แล้วก็ทางร้านก็จะม
สบโอกาสเหมาะๆ
ี คูโบต้า L4508 ค่ะลูกค้ากำลังเก็บงาน
เงียบหายเข้ากลีบเมฆไปเลย ไม่กล้ามาวอแวในเขตอารามสงฆ์
อยู่ค่ะกำลังเก็บงานสีอยู่เนี่ยค่ะ
เมื่ออาการเริ่มทุเลาจากพิษกำปั้นนักเลงดาบ
ช่างกำลังทำสีอยู่ แล้วก็มี B2140 แล้วก็ยันมา 35 แรงม้า
นายพจน์ก็ขอแรงเด็กวัดไปเอาถุงบรรจุเงินหลายร้อยจากที่พักใต้ถุนสะพาน
2 คันนั้นติดจองแล้วค่ะเดี๋ยวเตรียมส่งพรุ่งนี้ค่ะ
เพื่อจะซื้อเครื่องสังฆทานถวายแด่หมู่สงฆ์จำนวน4 รูป
เก็บงานให้ลูกค้าเสร็จแล้วเดี๋ยวแม่ค้าเตรียมส่งพรุ่งนี้เลย แล้วก็คันนี้ L3008 เพิ่งติดจองเมื่อกี้ค่ะลูกค้าที่จังหวัดชัยภูมิมาจองค่ะ
โดยไม่จำเพาะเจาะจงว่าเป็นรูปใดเสร็จแล้วก็อุทิศส่วนกุศลผลบุญไปให้เจ้าของแหวนเพชรอันเป็นการขอขมาลาโทษอย่างหนึ่งซึ่งได้ผลดีเป็นอย่างยิ่ง
ไปแล้วค่ะ 30 แรงคันนี้ แล้วก็อาทิตย์หน้าอาจจะมีรถเข้ามาใหม่ค่ะ ฝากลูกค้าทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะอาทิตย์หน้า
ทำให้ไม่มีอุปสรรคกีดขวางการอุปสมบท
เดี๋ยวแม่ค้าจะมาอัปเดตใหม่
หลังจากดื่มน้ำมนต์
ช่วงนี้ช่วงโควิดระบาดค่ะ ลูกค้าไม่สะดวกมาชมรถมา test รถ สามารถจองผ่านช่องทางออนไลน์ได้นะคะ ลูกค้า โทรหาแม่ค้าเลยค่ะ หรือว่า add ไลน์เลยที่เบอร์ 0982601158 ร้านรถไถมือสองเหล่านาดีขอนแก่นค่ะ ก็ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านว่าอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นค่ะ ลูกค้าท่านใดไม่สะดวกมาชมรถมา test รถ สามารถจองผ่านช่องทางออนไลน์ได้ค่ะมัดจำขั้นต่ำก็ 10,000 บาท ทางร้านก็เก็บงานให้ค่ะ ส่วนที่เหลือก็จ่ายปลายทางได้ค่ะ
ก็ยังเป็น
นี่ค่ะ ร้านอยู่ติดสี่แยกไฟแดงเหล่านาดีค่ะ อยู่เส้นระหว่าง สี่แยกไฟแดงมันทุ่ม อำเภอพายืนอำเภอมันจาค่ะ มาไม่ถูก add ไลน์แม่ค้าเลย เดี๋ยวปักพิกัดให้ค่ะ
ดีกว่า ที่มีศิลปิน มีเพียงแค่เรื่อง
ทางร้านก็ส่งฟรีภายใน 200 กิโลเมตรแรกค่ะลูกค้าส่งฟรีไปเลยภายใน 200 กิโลเมตรแรก ลูกค้าท่านใดที่อยู่ไกลค่ะระยะทางเกิน 200 กิโลเมตรก็คุยกันหลังไมค์ได้ค่ะ
แต่ก่อนเมื่อคนนี้ตายเด็กๆชาวบ้านจะน่ากลัวมากที่สวดมนต์โจร
ว่าอาจจะได้เพิ่มค่าสไลด์ค่ะ ค่ะฝากลูกค้าทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยค่ะเดี๋ยวถ้ามีรถเข้ามาใหม่นะคะเดี๋ยวแม่ค้าจะอัปเดตเรื่อยๆค่ะ ช่วงโควิดระบาดก็ฝากลูกค้าทุกท่านชาวยูทูบทุกท่านดูแลสุขภาพด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะ
ตัวอย่าง